คาเฟ่ศาสตร์
พรุ่งนี้กูจะไปช็อป
ออสบอกด้วย พี่
พรุ่งนี้กูจะไปช้อปปิ้งให้หมดเลย ฮอตบอกเหรอตัวที่มันจะกลายร่างเป็นนูราล่ากับไอเนี่ยกับอะไรวะ
เอล
นูราล่ากับ
โตกาเลโอ
โตกาเลโกเออ ตามล่าหาตัวโยนให้ดีเด็ก อ๋อเขาเรียกกระจกนี่เอง ตาม
แมทเทียน สึกมาดิ เฮ้ยแต่สุดเอแต่สุดไอนะโคตรดี
ผมรู้สึกว่าระบบสุ่มมันแปลก
นั่นสินะ
มันสุ่มตามอะไรของมัน
ๆไม่รู้อ่ะ
และซ้ำบ่อยมากเลยนะตัวสึก
เออ
ยกเว้นดีเฟนต์นะดีเฟนต์ไม่ค่อยกล้าสึก
ห้องครัวห้องครัวห้องครัว
ห้องครัว มิว อัพพาน
กูรอดได้ไง
โอคิลี่เหรอ
วาไม้ไอลิง
เอาขึ้นไปแอบข้างบน
มีนิ้วด้วยเหรอ
วาคิลี่ตัวท้ายวาคิลี่
โอคิลี่ ผมขอไปเป็นอยู่บนอาหารก็แล้วกันนะครับ เราเพิ่งกลับมาเล่นเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่น่าเกลียดแล้ว
น่าเกลียด
เออมีคนกดตัวไม่น่าเกลียดไม่ได้เลย
โอเค ตอนนี้ที่เล่นตัวน่าเกลียดเลย
ห้องครัว
เอาละตรงนี้เราจะยังไม่เปิดนะครับผมรอแป๊บหนึ่ง
ใครยิงวะ
เราจะไม่เปิดใช่ไหม ไม่เปิดก็เฮียแล้ว โอ้โหแม่งกูวิ่งออกมาช้าเลยกูไม่ไหวแล้วมันวิ่งช้าเกินไป ว่าแต่มันวิ่งไฟฟ้านี่หว่าเบอร์เชอร์
ใครยิง
ขอแค่มันไม่ลมอยู่ข้างนอกก็พอแล้วถ้าเราเข้าไปตรวจสอบข้างใน
มี มีเอล่าอยู่ในครัว
มีวอลคิลี่
อยู่นี่อยู่นี่ ป่าไม้
เดล่าเนี่ย มีลมไหมนะว่าไม่อยู่ข้างนอกข้างในครับพี่
อยู่นี่อยู่นี่ พี่เจออยู่ตรงเนี้ย
ตรงนี้คือตรงไหนครับพี่
เดี๋ยวจะไปปิงเลยจะไปปิงเลย
อ๋อ ชั้นสองนะ เหี้ยสโมก
อืม
เฮ้ย
ยังเจออยู่ยังเจออยู่
เฮ้ยมีคนอยู่หลังระเบิดมาสอง หลังใช้ระเบิดข้างๆนายนะ
ได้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 
ไม่ใช่ครับผ่านนี่เหี้ย กูไปเข้าเพื่อนเลย
ไอ้เหี้ยเขาขาดเนี่ยเที่ย
กูไปโดนอยู่ตัวเดียวไอ้เหี้ยเจ๊กกับซ้ายไม่เจ๊กขวา
ก็โดนเบอร์อะไรนะ
โดน
หกพี่
เอ้ยครับคานอยู่ตรงนี้ ครับคานอยู่ห้องเอ
ใช่ใช่
เอ้ย มาไง
ว่าไม่ตายแล้วสวย
เจมาไหมมาไหมเลิกแล้วมาไหมเลิกโลมแล้ว
ครับคานยังอยู่ห้องเอ
ได้อยู่ชั้นสองแล้ว
ว่าไม่ตายนะครับเป๊ะ
ไม่พี่มันตายตรงหน้าผมเมื่อกี้พอดีเลย
โอเค
timing อ่ะครับคานอยู่ห้องเอ
ไอ้เหี้ย
เอลาแตก
มีใครมีฟังไหมเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีกูถืออะไรไม่มีโอเคช่างมัน
นี่สองตัวเลย
เฉย
เอ้ยข้างหลังตัน
ตกใจอ่ะโทษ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 
ข้างล่างพี่
อ่ากูโดนสโมกเก็บมันดิ
ตกใจ
โอ้ยเหี้ยลูกกระสุนหมดโอ้โหแม่ง20 นัดน้อยไปไหวเหี้ย
โดนวอลคิลี่อยู่ไหนอ่ะ
กล่องไม่ใช่
เออใช่
พี่วัดขอสโมกตรงนี้หน่อยพี่มาสอง
มาสอง
ต้องแพ้แล้ว
อ่ะ
เอาจะตันขอบูทด่วนด้วยขอบูทด่วน เยี่ยมพี่
หน้ากูเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สวย
ขอปืนแต่ปืนชาลีไม่เก้านี้ว่ะ
ไอ้เหี้ย
แม็กไม่พอทำมาหากินว่ะ
ปืนกลสกอบไก่ไปเอาปืนพกยิงเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ย
ผมกลับไปใส่1.0หมดแล้วหมดแล้วพี่
ไอ้เหี้ย
ถ้าปืน ถ้าปืนพกคาลีไม่ทันกินไว้
โคตรส้นตีน
ตัวไหนผมมองไม่เห็นคือผมยอมตายเลยพี่ ผมน้องไม่เห็นจริง
เฮ้ยทวิตไอรอนไซด์อะเพื่อนเลยเฮียตอนแบบว่าโอเคเลยเฮียไม่มี
เดี๋ยวพี่จะใช้ปืนลูกเสือยิง
ปืนต้องเสือ ปืนอะไรปืนลูกเสือ
ปืนลูกเสือเนี่ยปืนลูกเสือ
เอ๋ โอเคตอนนี้
ไม่เห็นมันสัญลักษณ์
เราหยิบแทชเชอร์ไปไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เพราะเราเป็นมือหนอนเด็ก
ไม่เห็นสัญลักษณ์ลูกเสือมันเนี่ย แบบเมื่อกี้มันคาลีปืนพกแม็กสั้นเกินไม่ทันใจ
ในห้องเดิมอยู่แล้วพวกนี้ล็อกห้องไว้
ไม่ห้องครัวเงียบกริบเลย
ยังไง
แย่จัง
รถไฟ รถไฟแล้วเหรอ
มาชั้นสามเลยแล้วกัน
ทำไมได้ยินเสียงปืนมาแต่ไกล
ไอ้เหี้ยชั้นสามนี่เลย
ชั้น
ชั้น
ฉันถามเลยเหรอ
สาม
สามเลยเหรอ
มีมิว
โอ้โหมิวกลางบันไดเลย
คน อ๋อมีตัวตามโดนกูว่าได้ยินเสียงปืนมาจากไหนมีตามโดนมาตัวหนึ่ง
ชั้นไหนอ่ะชั้นบนสุด
ชั้นสามชั้นสาม
ชั้นบนสุดเลย
ชั้นสองพี่โดนพี่เจอโดนตัวหนึ่งนะพี่เจอคนคนหนึ่งนะแต่ขาไม่รู้ตัวละ
ดับ
โดนเราดับคู่เลย
กูดับ ดับเดี๋ยวไฟช็อต
อาจจะ
แมวเหรอ
น้ำตาเข้ามายิงโดนถึงที่
แต่คิดว่ามันสปอนพี่ได้ก็ลองดู เอ้ยก็ต่อยังไม่ตาย
มุกเดีย มุกเก่าไอ้มุกเก่ากูเพิ่งเล่นเมื่อกี้เลย
ไปโดนสมอง ไปโดนสปอร์ตไว้ที่เอ้ยตรงไหนเลยครับโดนยิงหัวตายมีวะ
อยากโดนสปอนพีนะครับผม
อยากโดนแบบยิงหัวตายปีนรูปโดนยิงหัวตายไม่กลัวปะ
<laughs> อยากกระจากกำแพงนะ
ต้องเลือกเลย บอกขึ้นมาเช็คที่เพื่อน
ต้องไปเช็คที่อะไรกูอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนสุดนี่ให้กูเช็คอะไรอู้วิ่งโคตรช้าเลย ทำไมเขาไม่ให้สเลดสปีด3มันนะ
โกงเลยสปีดสองโกงแล้วพี่ ทุบอย่างนี้เลยเหรอแล้วซีโฟขึ้นมาหาผมพี่ทำไงแล้วพี่รับผิดชอบยังไง
เฮ้ย ฝั่งตรงข้ามเขาไม่มี C4 ฝั่งเขาไม่มี
คนหนึ่งอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง
C4
อยู่ตรงนี้คนหนึ่ง
เชื่อม
เพราะเขามีเอล่าตัวเดียวไงล่ะนะเขาเลยไม่มี C4 โอ้ยเขามีมิวด้วยนะ
เอ้ยลิง
กูไล่ยิงกล้องเล่นอ่ะ
ข้างใต้ข้างใต้ตรงนี้มีลิงบอมเลย
กูว่างานการ
เยี่ยม
ลิงตายอย่าง
ยัง
ไม่รู้
กูว่ากูไล่ใส่แก๊สเอ็
ไอ้ดำๆไม่รู้ตายแล้ว
ไม่น่าใช่ลิง
กูไล่ใส่แก๊สเอ็กูว่างานการไม่มีทำเลย
เออลืมไปนี่สโมก
เดี๋ยวกูปลดปล่อยโดนให้พวกมึงกูโดนปลดปล่อยโดนให้พวกมึงแล้ววิ่งไปซะ
หลักอ้ามยิงมันได้เปล่า
วิ่งสิ
ยิงมันพี่ยิงมัน
วิ่งสิเฮ้ย <laughs> ดีมาก ไปหาซะ
ตัวหนึ่ง
มัน
เดี๋ยวนี้ปีหนึ่งเลย
นั่นมันอะไรเนี่ยนะ
ปิงแดงอ่ะว่าไหมอ่ะตัวอะไร
ใช่เป็นแดงเป็นมิว
ปิงไม่ใช่ นะ
อ๋อมิว
มันวิ่งเข้าไปเมื่อกี้
นี่ปิงนี้ปิงอะไรวะ
โอ้ยในห้องมีในห้องมี
ปิงสามเลยปิงสามเลยปิงสามเลย
ปิงสามเวอร์คิลี่ เวอร์คิลี่เปล่า
ตายหนึ่ง
เวอร์คิลี่ยังอยู่ อ้าว
โอ้ชิโดนกู
ที่ เนาะ
โอ้ยโอ้โหยิงไวคิลลี่ไม่ตายจริงหรอโอ้โห
มิวอ๋อมิวหลุดไอ้ที่
ถ้ากูโดดลงไปกูจะตาย
ปาสโมกเร็ว
ไอ้เจ้าโอ้โหเบรก
ชิบหาย ชิบหายแล้วพี่ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
โดนสปอตแล้วเรา
คิลลี่ลงว่าไวคิลลี่ลงว่า
มันปาดเหรอ
คนที่ลงข้างล่างอ่ะ จริงปะเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยข้างนู้นข้างหลังนู่นข้างหลังนู่น โดดทุกตายเลยกูไอ้เชี่ย
สวยครับไวคิลลี่บอกแล้วไวคิลลี่โลว่าจริง
เออที่แตกไม่แตก
อ๋อโลมากไอ้สัตว์วิ่งไปลงล่างไอ้ตกใจ
เดี๋ยวห้อง
แอบตรงไหนไม่ได้เลยโดน
โลเหี้ย ของโล
แหละ เผา
เอาโอ้ my god
เผาใต้ติงเผาเสียซีโฟใต้ติงไปแล้ว ต้องรอมันเดินขึ้นมา
ได้เลยเดี๋ยวเราเอาโดรนมาจอดไว้ตรงนี้ให้
เยี่ยมเลยพี่แต่ผมหาโดนวอลคีรี่ไม่เจอ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่แล้วมันอยู่นี่
มันมาแล้ว
อยู่นี่มึงเอานี่ไปหนึ่งลูกมึงเอาไปสองลูกเป็นการดักไว้ double top แล้วก็ยิงกราดไปอย่างนี้มันตายแน่นอน
ยังอยู่ UMP เหรอ
ย่า
มึงอย่าเอา UMP มาใช้เลยเกมพี่เนี่ยยูแค่ทอง
เฮียเสียใจถ้ามึงโดดมาตั้งนานไม่ตายกูโดดปุ๊บกูตายเลยเป็นเฮียเลย มันก็อยู่ตรงเดิม
ไม่พี่คือตอนนั้นน่ะตอนผมโดดลงมาพี่บอกพี่มันผมโดน spot แล้วพี่พอพี่ลงมาคนที่สามผมไปยิงพี่เลย
เปิดคุยเลย เสียชื่อ เปิดจากความฟงความแฟดอะไรให้เลย
ผมกับพี่บอมเลยวิ่งเข้าไปเลยพี่ไม่สนที่อะไรแล้ว
เสียชื่อ
อ๋อ <laughs> ส่วนฉันน่ะโดดลงมา โอคิริมันหยุดเล่นกล้องไอ้เหี้ย
อ๋อ
ห้องห้อย
กะแล้วเชื่อว่าโดดลงมาแล้วเราโดน spot แต่ว่า ตอนนั้นโทษตกใจเลยเพราะไม่ได้เสียงนัดโดดลงมาเกือบยิงไปแล้ว แต่ก็โอ้โหโอเคยังไม่ใช่ แอบตีได้ชื่อไม่ขึ้นเดี๋ยวกูมองก่อนทำไมหมดฟังกูเลยวะที่บานะนี่หว่า
แล้วหลังๆมาแม่งชิบมองยากชิบหาย
แล้วบางทีอะพี่ที่เฮี้ยที่สุดก็คือชื่อเพื่อนขึ้นพี่แต่มันทับกับตัวฝั่งตรงข้ามพอดีพี่เราเลยไม่ยิงมัน
ตอนแรกเลย
เออ
แล้วที่บานะแม่งเหมือนไอ้มองเลยนะไอ้สัตว์
โอ้ยอย่างยาก เออใช่ใช่ผมไม่ได้เปลี่ยน skin ด้วยผมใช้ได้ skin เลย
ตอนนั้นหันหลังมา ไม่หรอก
คุยได้ตัวหนึ่งด้วยเอาเรื่อง นั้นขอเล่นโดนหน่อยแล้วกันนะ เราออกไปก่อน คือโดยตัวหนึ่งจ้า
ของคนคุมห้องนี้ด้วยพี่
เอ้ย โอ้ยเอาหมอมาอีกแล้วไอ้สัตว์เออแล้วไม่มีที่เปิดไอ้สัตว์หมอเซ็ง ไอ้เหี้ยหมอ
อ้าวไม่เป็นตรงนี้เหรอ
เอ๊ะตัวปลอม
เอาเล่นหมดเอาเวน
เอ๊ะตัวปลอมหายไปไหนหนึ่งอะ
เอาเย็ดแหม่พังแล้วไปปิดตะลุก
ไม่รู้ครับใครเป็นคนดีช่วยเปิดตรงนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมแต่คนไม่ได้
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
โอ้ไม่ตอนอะไรไม่ตอนอะไรลืมไปมันอยู่ไกลมาก
อ๋อเนี่ย
โชคดีพี่
งดงามอลังการมากคนหนึ่ง
กูอยู่คนเดียวเหรอ โคุยเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยมีเสียงซาจังก้านะ
ทาราก้าอา
นะสาธิการก็เราไม่ใช่เหรอ
ฉันก็อาว่าเฮ้ย ฟิว
เข้าเอง
โอ้ยยิงเลยเนี่ย เรากับตันพร้อมใจกันยิง
คือแต่ตรงเนี้ย ยิงเปิดแฮตไว้กัน ห้อย
ตอนเราเล่นไกลๆดีกว่า
นั่นดิ
ไม่หมายถึงไปมาตรงนี้แหละแต่พอมองเห็นหน้าต่างกับมัน
อ๋อ
กูโดนตุยตายอย่างเงี้ยเลยครับบอกว่ากูโดนตุยตาย
ฟิวพยายามกดอยู่แต่มันกดตรงไหนวะ
มันกดจากข้างบนตรงเนี้ย ข้างๆ ไม่มีกล้องข้างนอกเลยอะ
มีคนยิงตัวปลอมสังได้อยู่จากหน้าต่าง
บิดบิดบิดอยู่นี่
ตรงนี้ไม่มีเอ็นมอเหรอ
ใครอาม
บิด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 
ถอยมาถอยมา
วิ่งหนึ่งมีตัวโดดมาแล้ว
นี่ไม่ใช่วันวาเลนไทน์กำลังนะครับ
ไอ้อาร์ม อินเทอร์เกต
เรือเจนี่
ตรงนี้ หลังโลก
มันตรงไหนมา
โอ้ขวา ขวา ขวา นอแมสขวานะ
อ่ะ
น่ะ กูล้างแค้นแล้วเพื่อนกูไม่ไหวแล้ว
ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่ ใช่ ยังไหวอยู่
กูยิงทางนั้นกล้าได้จะหมดแม็กไอ้เหี้ยแม่งติดโล่
ไม่รู้อะครับผมจู่ๆผมก็แบบกดเลข3ชักมีดขึ้นมาแล้วฟันไอคิวได้
ปืนทางนั้นกล้ายิงแค่หมด
โชว์นินจา
ไอ้เจ๊
<laughs> ทำไมมีดเกมนี้ไม่ยาวเลย อยากให้ถือวันเรารอเทมันไม่ควงมีดได้ เย้ตอนจะฟันนี่ไม่ได้ควงรอเลยมันจะเห็นชะตากรรมชีวิตเลย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูยิงตั้งนานแบบติดโล่บินหมด